ครับสวัสดีครับผมวัสวัสดิ์ครับวันนี้เช้าวันพฤหัสที่สิบพฤษภาคมครับ อ่าไร่สุขสวัสดิ์เราขอเป็นกำลังใจให้กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนทุกคนนะครับให้ ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับปลอดภัยห่างไกลจากโรคโควิดครับ วันนี้ไร่สุขสวัสดิ์เราพาเพื่อนๆนะครับมาอยู่ที่แปลงเพาะ เมล็ดพันธุ์ผักหวานงอกของไร่สุขสวัสดิ์นะครับ ถ้าเพื่อนๆติดตามคลิปของเรานะครับวันที่แปดพฤษภานะครับ เป็นวันที่เราเอา เมล็ดผักหวานแห้งนะครับสุกสดผึ่งแห้งนะครับหลังจากแช่คืนวันที่ที่เจ็ดครับแปดเช้าเราก็เอามาลงในสระทราย วันนี้วันที่ยี่สิบก็ เป็นระยะเวลาทั้งหมดสิบสองวันนะครับที่เราเอาเม็ดแห้งผักหวานป่านะครับเพาะในสระทราย ครับเพื่อนๆมาดูนะครับว่า เมล็ดแห้ง ผักหวานป่าหลังจากที่เราฝังกบในสระทราย เป็นระยะเวลาสิบสองวันนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยฝนตกหนักนะครับ ก็ตกประมาณชั่วโมงครับ นี่มาดูครับจะเห็นว่า ทรายนะครับกระเด็นออกจาก เม็ดผักหวานที่กบนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าสิบสองวันนี้นะครับเม็ดผักหวานป่า ที่เพาะในสระทรายเป็นอย่างไรบ้างอันนี้ก็คือหลุดร่วงออกมานะครับก็อันนี้เม็ดยังแข็งอยู่นะไม่เป็นไรก็เดี๋ยวฝังกบทรายต่อไปอันนี้ก็ก็เริ่มงอกครับนิดนึงนะครับ ดูครับนี่เราใช้ เราใช้พลั่วนะฮะหรือว่าใช้น้ำฉีดก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ใช้ใช้น้ำฉีดมันก็จะ เลอะเทอะครับกระจายแต่ใช้ใช้พลั่วแทนก็จะทราบเลยนะฮะ นี่ อันนี้ผมจะมี ไม้นะครับกั้นเอาไว้ให้รู้ว่าบริเวณหลังจากนี้คือเราเพาะผักหวานป่านะครับนี่มาดูโอ้โห นี่ครับผักหวานป่า นี่ครับ สิบสองวันครับ เมล็ดที่ ได้รับความชุ่มชื้นนะครับก็จะ ยาวนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเท่าไหร่วันนี้ไร่เรานะครับจะปลูกโชว์นะครับจะปลูกโชว์ด้วยนะผักหวานป่าเป็นพืชที่ ปลูกง่ายนะครับโตไวนะครับก็ไม่เกิน สามปีนะครับเราจะได้กินดูคุณโอเคนี่ครับเราก็ได้กินเม็ด
เอาไว้ตรงนี้
ได้ได้ได้เดี๋ยวจะล้างให้เพื่อนดูนะครับนี่ครับ นี่ เม็ดงอกหวานป่า เพื่อนๆที่สนใจนะครับ อยากจะปลูก เม็ดหวานป่ารากงอกอ่ะดู เนี่ย อยากปลูกเม็ดหวานป่ารากงอกก็
เอาดึงขึ้นมาค่ะ
แวะมาที่ไร่เราแล้วนะ
ดึงขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ
นะครับนี่ นี่ นี่ ครับ จุดนี้ผมก็จะปลูกปลูกที่สวนด้วยนะครับปลูกเพิ่มที่สวน แล้วก็จะปลูกโชว์เพื่อนๆครับว่าเม็ดหวานป่า ปลูก ง่ายอย่างไร นี่ นี่ครับมาดู เดี๋ยวมาดูกันว่า เม็ดผักหวานป่านี่ครับดูช้าๆนะครับ นี่ครับแทงขึ้นมา ปุ๊บขึ้นมานี่ครับ นี่ เดี๋ยวมาดูว่าเม็ดหวานป่านะครับ หลังจากที่ เราฝังในสระทรายสิบสองวันครับ ความยาวเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะเอาไป ร่อนในน้ำนะครับเพื่อที่จะเอา ทรายออกให้เพื่อนเห็นว่า เม็ดผักหวานป่าเนี่ย ที่เพาะในสระทรายได้รับความชุ่มชื้น ความชื้นเต็มที่นะครับรากเขาจะยาวที่สุดเท่าไหร่ นะฮะ อ่าครับ มาดูกันครับ นี่เป็นน้ำสะอาดนะครับ น้ำสะอาด เอาก็ร่อนเลยครับ นี่ครับนี่คือเม็ดผักหวานป่าที่เรา เพาะในสระทราย สิบสองวันครับ เสร็จแล้วเราก็ เอาไปปลูกได้เลยนะครับ นี่ครับมาดู เม็ดหวานป่าเนี่ยที่เราเพาะด้วยสระทราย เพราะว่ามันง่ายในการที่จะเอาออกมาปลูกนะครับแล้วก็ ถ้าไปเพาะในอันอื่นก็ ผมว่ามันยากนะครับอันนี้ทรายก็คือมันง่าย เอาออกมา ปลูกได้เลยนะครับปลูกแล้วก็ เลียนแบบ ธรรมชาติที่ปลูกนะครับว่าปลูกยังไง นี่ครับ นี่ครับ ครับก็จะเห็นว่า สองเม็ดนี้เนี่ยก็ ไม่ค่อย work ครับอาจจะเน่าด้วยซ้ำไปครับแล้วลองฝังต่อครับว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ แล้วก็ มาดูกันครับว่า เมล็ดที่ ยาวสุดครับสิบสองวัน อ่า แปดเซนเนาะ แปดเซนไหมครับแปดเซน เจ็ด เจ็ดเซนนะครับเจ็ดเซนเจ็ดเซนติเมตรครับ ที่ยาวสุดเจ็ดเซนติเมตร นี่ครับยาวสุดเจ็ดเซนติเมตรครับ แล้วก็ จะมีเท่าไหร่ หกเซนครับหกเซน หกเซน แล้วก็ สามเซนครับสามเซนติเมตรครับ ความยาวของเม็ดหวานป่าครับก็จะยาวตาม ความชื้นนะครับที่ ให้กับตัวเม็ดหวานป่านะครับถ้าเม็ดไหนที่ สมบูรณ์นะครับได้รับความชื้นสมบูรณ์เม็ดเขาก็จะราก งอกก็จะยาวขึ้นนะครับ เม็ดหวานป่านะครับถามว่า จะปลูก รากขนาดไหนดีครับก็ได้ตั้งแต่ ไซส์นี้แหละครับ ไซส์ สามเซนนะครับ ไปเรื่อยๆเลยครับ ยาวมากก็ก็ปลูกได้แต่ไม่ดีในการขนย้ายไปปลูกนะครับก็อาจทำให้ รากเขาพันกัน แล้วก็รากขาดถามว่ารากขาดได้ไหมก็คือได้นะครับแต่มันก็ไม่ดีนะครับมาดูวิธีการปลูกครับวิธีการปลูกของไร่สุขสวัสดิ์เรานะครับผักหวานป่านะครับตอนที่ เขายังเป็นเด็กๆนะครับเขาจะ ไม่ชอบแสง เขาต้องการแสงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าต้นเขายังไม่แข็งแรงนะครับเราจึงต้องมี ไซแลน นะครับหรือตะกร้า แต่ของผมนี่ผมใช้ตะกร้าเพราะว่าตะกร้ามันมันหาซื้อง่าย แล้วก็มันสะดวกในการที่จะปลูกเพราะผมปลูกปริมาณที่มันเยอะแต่เพื่อนๆถ้าปลูกปริมาณน้อย อยากให้ง่ายใช้ตะกร้าก็ได้หรือจะใช้สแลนก็ได้นะครับแล้วแต่หลักการก็คือว่าเขา ต้องการแสงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้นเขาไม่แข็งแรง ใบไม่แข็งแรงถ้าเกิดเจอแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ใบเหี่ยวใบเฉานะครับแล้วก็เราก็ขุดพรวนดินครับให้ เป็นหลังเต่าการขุดพรวนดินก็เป็นการพรวนดินนะครับให้รากผักหวานป่าชอนชัยได้นะครับแล้วก็ทำเป็นหลังเต่าเพราะว่าเวลาฝนตกมาน้ำไม่ขังรากไม่เน่านะครับเราก็ใช้ ไม้ไผ่จะใช้เหล็กใช้ไขควงก็ได้แล้วแต่นะครับก็เจาะรูนะครับ นะครับเราจะปลูกหลุมหนึ่งผมว่าอย่างต่ำๆก็ สามเมล็ดสี่เมล็ดนะครับ สี่เมล็ดนะครับเพราะว่าผักหวานป่าถ้าเพื่อนๆติดตามผักหวานป่าของไร่สุขสวัสดิ์เรานะครับก็ จะเห็นว่า ผักหวานป่าอ่ะอยากอยากจะออกกล้องด้วยนะอยากออกกล้องด้วยนะครับมืดนะครับ
อ่ะนั่งลงสวยๆก่อน
มืดครับอ่ะมืด นะครับลูกชายสุดหล่อเมื่อคืนก็ทำงานครับมีผู้บุกรุกตอนกลางคืนครับเมื่อคืนก็ อ่า ไม่ได้นอนนะครับ เฝ้าเฝ้ายามเฝ้ายามที่บ้านนะครับก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทางนี้ นี่ครับอย่างน้อยๆสี่หลุมนะครับอ่าอย่างน้อยๆสี่หลุมสี่เมล็ดนะครับเพราะเม็ดหวานป่าเนี่ยจะมีเม็ดที่โตเก่งโตไม่เก่งถ้าเราใช้อ่าหลุมหนึ่งหนึ่งเมล็ดเนี่ยถ้าเกิดเราดวงไม่ดีทำบุญมาน้อยนะฮะเราก็เจอต้นที่โตไม่เก่งทำให้เราอ่าเสียเวลาเสียพื้นที่ในการปลูกนะครับเราก็ปลูกหลุมหนึ่ง อ่าสี่เมล็ดนะครับเพื่อที่เราจะได้เจอมือจะเข้าไปอย่าเข้าไป โอ้โห ผมจะใช้ กิ่งไม้ไผ่ครับกั้นไม่ให้หมาเข้าไปนะครับ ก็ อันนี้นะครับก็จะใช้ สามเซนก็ได้นะครับห้าเซนเจ็ดเซนก็ได้นะครับ วิธีการปลูกก็ปลูกในแบบธรรมชาติครับ เวลาเม็ดเขาร่วงร่วงลงดิน นะเม็ดร่วงลงดินนะครับ แล้วก็ ดินกบฝนตกลงมารากเขาจะงอกเขาจะชอนชัยในดินครับ แต่นี่เราคือพรวนดินให้ นะครับ เราก็วางไปเลยครับแค่นี้ครับ เสร็จนะครับ อันนี้ก็ เม็ดต่อไปครับก็วาง เสมือนธรรมชาติปลูกครับ เม็ดร่วงรากงอกครับ แค่นี้ครับ แล้วก็ เราก็เจาะให้มีความลึก ลึกกว่า รากหวานป่านะฮะก็วาง ง่ายครับ แล้วก็วาง แค่นี้เองครับ เม็ดหวานป่าเขาจะสร้างอาหาร สร้างรากแก้วรากฝอยจากตัวเมล็ดครับเขาก็จะดึงอาหารจากเมล็ดไปเรื่อยๆไปทำเป็นรากแก้วรากฝอย รากก็ยาวลงเรื่อยๆเมื่อรากรากแข็งแรงแล้วเขาก็ หัวจะลีบเนื่องจากหัวเขาเนี่ยจะเอาอาหารไปสร้างรากแก้วรากฝอยพอหัวลีบแล้วเนี่ย เขาจะสลัดหัวกลายเป็นใบ เราจึงต้อง ปลูกผักหวานป่าเราจึงต้อง ไม่ไม่ถมเมล็ดนะครับเราจึงต้องอ่าให้เม็ดผักหวานป่าเขา หัวลอย หัวลอยขึ้นมานะครับเพื่อที่ เขาไปสร้างรากแก้วรากฝอยเต็มที่แล้วนะครับเขาก็สลัดหัวออกหัวลีบสลัดหัวออกกลายเป็นใบขึ้นใบขึ้นมาแต่ถ้าเอาดินไปทับเนี่ย ถ้าเขาไม่มีแรงหรือดินทับมันเกินไปก็ใบก็จะเน่านะครับก็จะตายนะแล้วเราก็เอา ใบไม้นะครับหรือฟางนะครับคลุมไปเลยครับเพื่อรักษาความชื้นหน้านี้คือหน้าฝนนะครับต้องดูแลถ้าฝนทิ้งช่วงเราต้องรดน้ำแล้วก็ต้องให้น้ำเขา ที่จะลดไป คลายตัวใช้สุดให้ความชุ่มชื้นให้อาหารกับเมล็ดพันธุ์เรานะครับถ้าเกิดว่า ฝนตกหนักก็อย่าให้น้ำท่วมขังนะครับเราก็เอาตะกร้า คลุมนะฮะแล้วก็ใช้ ไม้นะครับ เสียบไว้นะครับซ้ายขวาเพื่อป้องกันไม่ให้ ตะกร้าหลุดออกถ้าตะกร้าหลุดออกแล้วแสงเข้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วไปเจอกับใบผักหวานป่าแล้วนะครับต้นก็จะแห้งเหี่ยว นะครับก็อันนี้ก็วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับมาดู เม็ดงอกหวานป่านะครับหลังจากเพาะในสระทรายสิบสองวันมีความเจริญเติบโตรากยาวสั้นขนาดไหนนะครับแล้วปลูกอย่างไร นะครับแล้วก็ ไร่สุขสวัสดิ์เราก็จะเริ่มจัดส่งเม็ดผักหวานป่ารากงอกตั้งแต่วันนี้นะครับ เพื่อนๆที่สนใจก็เข้ามาเยี่ยมชมนะครับเข้ามาซื้อเม็ดงอกหวานป่าของเราได้เราทำเผื่อไว้ด้วยปีนี้ก็เราจะปลูกเพิ่ม แล้วก็จำหน่ายเพื่อที่สั่งจองไว้กับเพื่อนๆที่อาจสนใจ อยากจะลองไปปลูกผักหวานป่าก็เข้ามาเยี่ยมชมแปลงผักหวานป่าของไร่เราได้นะครับ ของไร่เราจะมี แปลงปลูกโซนสามปีกว่า โซนเจ็ดปีกว่าแล้วก็โซนแปดปีกว่านะครับที่ที่เราปลูกทั้งหมดสาม สามช่วงนะครับก็เข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับสนใจ เรื่องหวานป่า อยากจะปลูกนะครับก็โทรมาติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้า ครับหรือ อ่า เข้าไปดูข้อมูลติดตามตามเพจไร่สุขสวัสดิ์สวนสุขสวัสดิ์นะครับหรือผักหวานป่าไร่สุขสวัสดิ์หรือช่อง YouTube ของไร่สุขสวัสดิ์สวนเกษตรผสมผสานนะครับถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไร่สุขสวัสดิ์เราด้วยครับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ